มาสร้างเว็บที่ช่วยให้ผู้คนดูเข้าตากรรมการมากขึ้นกันเถอะ เว็บที่ว่าก็คือเว็บ AI เสริมบุคลิกภาพนั่นเอง ด้วยการใช้ AI Chat เข้ามาช่วย จะทำให้เราสามารถแนะนำสินค้าเสื้อผ้าต่างๆ ไปจนถึงวิธีการแต่งหน้าแต่งตา ที่เข้ากับคนคนนั้นได้แบบ Personalize เลย เพราะแต่ละคนมีสีผิวพื้นฐานและโครงสร้างรูปร่างต่างกัน ดังนั้นเลยต้องการคำแนะนำที่ต่างกันอย่างมากนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เอมเป็นผู้หญิงวัยแรกรุ่นที่ยังไม่ค้นพบสไตล์ของตัวเอง และยังไม่รู้วิธีจัดการกับรูปร่างและการแต่งตัวให้เหมาะสม เมื่อเอมเข้ามาในเว็บก็จะสามารถถามบอทของเราได้แบบฟรีๆเลยว่า ด้วยรูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้และสีผิวแบบนี้ ตามรูปที่เอมส่งมา เขาควรจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหน อาจรวมถึงคำถามเกี่ยวกับความชอบส่วนตัวไว้ด้วยก็ได้ จากนั้นบอทก็จะดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เราใส่ไว้มาตอบคำถามดังกล่าว แต่ ถ้าอยากให้แนะนำสินค้าให้เลยก็ทำได้นะ ยังฟรีอยู่ โดยบอทจะดึงข้อมูลจากเทรนด์สินค้าณขณะนั้นออกมานั่นเอง ส่วนวิธีหารายได้ของเว็บอาจจะมาจากการแปะลิงก์ Affiliate ไว้ในการแนะนำแต่ละครั้งด้วยเลย หรือ อาจจะจ่ายเป็นการจ่ายเงินให้บอทช่วยจดจำสไตล์ และคอยเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวให้ด้วยก็ได้นะ รวมถึงอัปเดตแนวทางใหม่ๆในการแต่งตัวแต่งหน้าให้ด้วยเลยเป็นไง และเว็บก็ไม่ควรจะถูกจำกัดเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ควรสามารถแนะนำการแต่งตัวสำหรับเพศทางเลือกที่มีหลากหลายมากขึ้นในตอนนี้ด้วยค่ะ